สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมา unbox กล่องจุ่ม
อันนี้เพิ่งสั่งมาเลยนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยนะคะเนี่ย
ใช่ ยังไม่ได้แกะเลย ใหม่ๆ สดๆร้อนๆมาถึงวันนี้เลยค่ะเด็ก
เหมือนของพี่น้ำตาลเลย
เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะได้อะไร
ๆเหรอมามีเลือกเป็นคอลเลกชัน
ไม่บอกไม่บอก
อะไรต้อง
แกะ
อ่า
บอกเออ
มาก่อน
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พี่มีด้วยค่ะพี่เนยมาเดี๋ยวแกะของนี่นะคะ
เซอร์ไพรส์ อุ้ยเลย
ให้มือซ้ายแกะ มือขวาอยู่ฝั่งนี้ มือซ้ายอยู่ฝั่งนี้ ดีจริงๆ
ว้า
เฮ้
ย
ย
หมีหมีอะไรลูก
เนย
มีเนย
เย้
เอ
เย้
อ่านี่เนี่ยเรามาเริ่มเลยดีกว่า เดี๋ยวเราต้องเปิดให้อย่างนี้ก่อนนะคะ
ต้องยังไงก่อน ต้องแกะต้องแกะนี่ก่อนพี่เนย
ต้องเอา
ฟิล
ต้องแกะน้องมีเนยด้วย
ขาย
ใช่ ต้องแกะ
เอาหน้ามีเนยด้วยใช่ไหม
เต็มเลยอะ
เยอะมากนี่ย่าหลายกล่องมากเอนญ่าลองนับสิกี่กล่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
โอ้เยอะมาก แต่น่าจะมี
โอ้
ยี่สิบห้า
เอ๊ะ
ยี่สิบสี่กล่องค่ะลูก จะนับเลยไปไหนคะลูก
โอ้ยสี่
แต่
ยี่สิบสี่กล่อง
ก็
แต่ว่าน่าจะมีซ้ำบ้างแหละนะ ใช่ไหม
นั่นน่ะสิ มันเป็นกล่องจุ่มอะนะหมดละเอาไงต่อ
อืมอ่ะขาย
ไอ้นี้ออกก่อน
อ่ะข้างหลัง
ขาย
ไอ้นี้ออกก่อน
ซองข้างหลัง
เดี๋ยวสอดก่อน
นี
ขายอ่ะขาย
่เลยนะคะมาเปิดร้านนะคะ คุณลูกค้า
อืม
มาเลยนะ
นี่ จุ่มจุ่มจ้า จุ่มจุ่มเลยจ้า
อ่า
มา
ไหนเนี่ยเอาไหนคะ
มา ย่าเอาไหนคะเปลี่ยนละ
เมื่อกี้มันมัน่ไส้แตกว่ะเมื่อกี้
นี มันไม่มี มันไม่มีลายบอกนะคะ ว่าจะได้อันไหนบ้าง อันนี้คือหน้าตาของน้อง
ใช่ใช่ ใช่ ไม่มีลายบอกเลยว่าจะได้อะไร
ภาษาจีนด้วย
ไม่มี
มาการี
อืม
เรียน
นค่ะ มาการีน
อ๋อไม่ใช่บัตเตอร์แบร์
อ่า ไม่ใช่มาการีน
มาการีนแบร์
เหรอมาการินแบร์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่บัตเตอร์แบร์
แซวแซวแซว แซวเฉย
ได้ไหม
ไม่เปิด
แกะตรงนี้แกะตรงนี้แกะตรงนี้
เราจะจุ่ม
ทำไมไม่แบบว่ามันมีพี่เนยอย่างเงี้ยแกะพร้อมกัน
อ่ะ
ทีละคนทีละคน
ใช่
ไปไหม
หนึ่งสองสาม
ซ้ำ เอาไว้ตรงกล้องดิตรงกล้องตรงกล้อง
อุ้ย
อุ้ย
นี่เอาวาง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 
โอ้ น่ารักนะ
น่ารักมากเลยแล้วเขาก็มีพวงกุญแจให้ด้วยนะคะ
มีพวงกุญแจให้ด้วย นี่เป็นแบบนี้ใส่เข้าไป แต่ไม่ใส่ก็ได้นะ
ใช่ เอาเป็นแบบโมเดลตั้งเล็กๆ
เออ อืมเป็นโมเดล
ไหนตาบะหมี่มั่งตาบะหมี่มั่ง
มามีเลือกอันไหนคะ
ดูสิ อ้าวมีเรื่องไหนคะเนี่ย
มามีเลือกอันนี้ค่ะอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ให้มามีเลือกเองค่ะคนสวย
ใจเย็นลูก
มามีต้องเอาอันนี้
หนึ่งสอง
ไม่ได้
สาม
อ่า
อันนี้ อันนี้จิ้มจุ่มของแท้
จิ้มจุ่ม
อ่ามันมีต้องเคาะก่อนแบบฟิล นี่
เป็นงานเป็นงาน
เปิดแล้วนะคะดูสิว่าจะได้ซ้ำเอ็นยาเปล่า
ไปแล้วนะหนึ่งสองสาม ตรึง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  ว้ายไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ใช่ต่อไปพี่เนยค่ะ
นี่นี่สวยสวยสวย
พี่เนยเอากล่องไหนดีนะ เอากล่องนี้ละกัน นี่ค่ะ ไหนดูซิว่าจะได้ลายซ้ำปะเนี่ย
หนึ่งสองสามโอ้ยไม่ซ้ำด้วย
โอ้ย น่ารักอ่ะ
เฮ้ยน่ารักมากเลย
เหมือนของเอนญ่าใช่ไหม
พี่บัวจุ่มมั้ง
ไม่เหมือนค่ะลูกตั้งไว้ตั้งเรียงไว้
แต่ตา ตาพี่บู
จุ่มให้บู
ตาพี่บูตาพี่บูตาพี่บู
เอาไหนคะเดี๋ยวแกะให้ค่ะอันนี้นะคะ
อ่ะเอนญ่าจ้ะ
ดูซิเราจะซ้ำไหมอ่ะย่า
อยากแกะ
อ่ะยายแกะให้อ่ะ
แกะให้พี่บูเร็ว
อ่าพี่จะยักแกะนะ ตกของนี้ด้วยตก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 นี้ด้วยตกต้องนี่นี่
เออ
ไหนดูซิซ้ำเปล่า
แกะเรียง หนึ่งสองสาม
อุ้ยถ้าไม่ซ้ำนี่คือมันลายเยอะมากเลยนะคะ
อ๊บ
ใช่
ซ้ำซ้ำไหมซ้ำไหม อ๊บ
อ้าว
อ้าวซ้ำ
ซ้ำไหม ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้
อู้ได้สามเหรอไม่เอาเอ้ย อ๋อ
โอ้ไม่ซ้ำ
ำนี่ไม่ซ้ำ
อุ้ยอุ้ยน่า
อุ้ย
น่ารักน่ารักน่ารัก
รักอ่ะ
เรา
น่ารัก
ธรรมเทพ
คราวนี้เราลองเอาสักแถวหนึ่งไหม
เออเราเราเป็นแถวดีไหมเอา
อ่า
เอาแถวไหนก่อน
แถวไหน เอาแถวไหนมาปล่อยฉุบ
เอาแถวนี้แล้วกัน
อ่ะย่าหนึ่งสองสาม ชุมชุมเจ๊ เออไม่เอามามา
เอาเอา
<laughs> ไม่เก็ต
เอาเอาแถวแรกแล้วกัน
เอาแถวไหนเอาแถวแรกอ่ะได้เราเริ่ม
อ่ะเราจะ
เอนญ่า
ที่แถวแรก
แกะให้หมดเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง
จะเอาอันนี้
นี่นี่แถวแรกเอาเริ่มแถวแรกก่อนลูก
อันแถวแถวไอ้เนี่ย
เอนญ่าจะเอาอันนี้
เราเป่ายิงฉุบกันทำไม
คืออะไรคะ
เราเรียงแถวไปเลยนะคะอันนี้ค่ะ อันนี้ดูสิ ดึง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 
ปึ๊บส่งไป
<laughs> ซ้ำ
เป็นไง
ซ้ำแล้ว
ตามพี่บูอ่า
สามตัวพี่บูแล้วหนึ่งตัว
เหมือนของพี่บู
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะ
ใช่ต่อแถวไว้ต่อแถวไว้
เดี๋ยวตามมามีอ่านแกะ
ย่าแกะให้มามี
อ่ะแกะเลยอย่างเงี้ยแกะเลยค่ะ
โอ
เดี๋ยว
อ่า
เคไหม
เรียงก่อน
ไหนดูนะคะว่าน้องจะมีกี่ลายนะคะเดี๋ยว
ใช่เราจะลองเรียง
พี่เนยขอเดาว่าประมาณหก
เนาะ
คิดว่า
มันมีว่าแปด เอาสิโอ้ยไม่อยู่อ่ะ
เพราะว่าแถวละลาย
ซ้ำอีกไหม
คิดว่าแถวละลาย
นี่
ซ้ำ
ซ้ำพี่เนย
ซ้ำพี่เนย
อ่าแถวต่อไ
ของมามี
ตอนนี้
ป
สองอัน
เจอแล้วอืม สี่ลาย
น่าจะน่าจะสี่ลาย
ตอนนี้เจอสี่ลาย
น้องเริ่มง่วงค่ะ น้องจะนอนอย่างเดียวเลย
อ๋อ
<laughs>
น้องจะนอนอย่างเดียว
วันนี้นะคะ
เริ่มไม่อยู่จริง
โอ้ยอันนี้ครัวซอง
ตัวใหม่เอ็นยะ
เฮ้ยคุณซองกันเยอะ
น้องขอโคซอง
น่ารักครัวซองน่ารักไหม เออไหนเอา
เริ่มยืนไม่อยู่จริง
น้องง่วงของแท้
เออน้องง่วง
เหลืออีกลายหนึ่งใช่ไหมที่คิดไว้น่าจะมีหกลายไอ้ยาชน อ่ะแยกแกะอันนี้หน่อยค่ะ แกะพร้อมกันกับพี่เนยก็ได้
คือคือมามีมีหน้าที่เรียงอะเรียงยังไงให้อยู่ก่อน
ยาก
ยากมาก ไม่จะอยู่ให้ยากสินะ
เตรียมเตรียมหยิบแล้วแล้วกันนะน่ารักไหม หนึ่งสองสามหยิบยัง
อ่ะ
พี่เนยสาม
ครับไอตัวนี้ออกเยอะจังเลย
เออตัวนี้ออกเยอะเนาะ
ของเอนญ่าเป็นอย่างนี้
อุ๊ยตัวใหม่
ตัวใหม่อะ
อ๋อตัวเก่า
ไม่ไม่
ตัวเก่าตัวเก่าตัวเก่า
เอ้ยหนูมีแค่นี้มา ห้าตัว
มีห้าแบบเหรอ
น่าจะมีห้า
ตัวหนึ่งอะรอรอ
ง่วงจริงเลยตัวเนี้ยครัวซอง
ว้าว
อุ้ยเจอแล้ว
นะ
ลายโดนัท
มี อ๋อมีหกลายใช่ไหมสรุปอุ้ยน่ารักอะ
นี่เออน่ารัก
น่ารักน่ารัก
ลายโดนัทอันนี้ secret ค่ะ secret หายากมาก
secret ออก
Secret Secret
เลยค่ะ
อันนี้อะไร
นี
ขนม่ปังขนมปัง
ขนมปัง
ขนมปังอยู่นี่
อันนี้น้องเป็น secret นะคะ
แต่ว่าชอบอันนี้สุด
น่ารัก
นี่ก็จะล้นเหมือนกัน ประมาณไป
น้องง่วง
ปากน้องสักหน่อย
น้องง่วง
ต่อ
อ่า
อย่างเดียว
น่าจะมีประมาณหกลายนะคะ
ไม่ได้อะ
อินยาจะเอานี้
ปิดพัดลมไหมพี่เนย
อ่ะ
น้องไข่ง่วง
ไม่เกี่ยวแหละ
ไม่เกี่ยวกับลม
น้องไข่ง่วง
อ่าไหน
ไม่ได้เนี่ย เหมือนน้องจะเอนตลอดเลยน้องหนัก
พี่เนยเปิดได้โดนแล้วสองอันละ
เหมือนของพี่บู
อ่าพี่เนยได้ secret สองตัวละ
อ่าสองตัวสองตัว
เลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ กล่องคนละกล่องคนละกล่อง มา
แกะพร้อมกันแล้วดึง
พร้อมหนึ่งสองแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสามแล้วยกพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ไม่รอ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามปึ๊บ
อุ้ย เอ้ยเราได้ตัวอันนี้ไงที่น้อยที่สุด
ใช่
แต่มันไม่ได้เฉลี่ย
ไม่ได้เฉลี่ย
ไหนตัว
ตัวไหนเยอะสุด
ตัวละสี่
ไม่หรอตัวละสี่หกแถวตัวละสี่
ใช่
ก็คือว่าได้เท่ากัน
ใครเป็นพุทธไทย
ใช่ใช่ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณหกลายก็จะมีลาย น้องหมีมีปีกถือไอติมด้วยนะคะเป็นนางฟ้าแล้วก็มีอันนี้ถือหัวใจมีหมวกวันเกิดแล้วก็อันนี้เป็นขนมปัง
คือหัวใจ
เราอันนี้คือหมวก
ใช่แล้วเขา
หมวก
ปีก
ถืออะไรมามีปีกมีปีก
มีปี แต่มีผ้ากันเปื้อน
อ่ามีผ้ากันเปื้อนด้วยเหมือนชุดน้องหมีเนยจริงๆเลยนะคะ
อืม
แล้วก็มีหมีเนยนอนบนครัวซองอันนี้ก็จะเป็นโดนัท
โดนัท
โดนัท อ่าประมาณนี้ค่ะแต่ว่าชอบ detail ที่น้องมีปีก
เนาะน่ารักเนาะ
อันอันอันนี้ใครเลือก
อืม
ไหนอันย่าชอบอันไหนสุดไหนอันย่าจิ้มสิ
อันนี้
ชอบ
ชอบ
เรา
โดนัทเหรอ
โดนัท
ชอบอันนี้เราก็ชอบอันนี้
อืม
เราก็ชอบอันนี้เราก็
อ่
ชอบหมดเลย
ชอบอันนี้เราก็ชอบอันนี้เราก็ชอบอันนี้
า ก็ไม่มีที่สุดแล้วแหละคำว่าที่สุดไม่มี
ชอบ ชอบทุกอันที่สุด
อันนี้ชอบอย่างนี้เลย
อ่
โอเ
อ๋อชอบอย่างนี้
า
ค
เลย
สนุกไหม
สนุก
สนุกโอ้เอาไปขายที่โรงเรียนอันเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
โอ้โห แพงมากใครจะซื้ออันย่าเนี่ย
แต่เพื่อนหยิบไม่ได้ยังย่าหยิบเอง
เอ้า
อ้าววันนี้ก็เขาก็ไม่สุ่ม
แล้วเขาจะเรียกจุ่มเหรอคะ
อืม
เออ
ต้องให้เพื่อนหยิบสิคะ
ให้เพื่อนเดาว่าเพื่อนได้อะไร
แล้วจ่ายตังค์ใช่ป่ะเออ โอเค สำหรับคลิปนี้สนุกไหมคะลูก
สนุกค่ะ
โอ้ยสนุกไม่ใช่แค่สนุกหรูค่ะสนุกมัมมี่ก็สนุกพี่เนยพี่บูด้วยค่ะ
<laughs> แกะสนุกเลยค่ะ
เออมันมากเพิ่งจะเข้าใจความแบบ
รู้สึก
คนเออความรู้สึกเด็กแล้วมันเป็นยังไงอะนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร
อืม
จะเจอแบบไหนเราจะทำกิจกรรมอะไรไปเจอกันนะจ๊ะฝากกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ให้น้องอินเนด้วยนะคะ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย
นี่
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บุญค่ะฟู